สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Healing Tarot by Chuleekorn นะคะ วันนี้หัวข้อแม่หมอจะมาทำคลิปในวันนี้ก็คือ ตัวตนในอนาคตของคุณอยากที่จะบอกอะไรกับคุณในตอนนี้นะคะ มาดูเต้นคลิปนี้ ในเพื่อความบันเทิง แม่หมอจะบอกว่าเพื่อความบันเทิงอ่ะจริงๆแล้วเราเราดูคลิปทุกวันน่ะก็เป็นอะไรที่อาจจะดูเพื่อความสนุก อาจจะดูเพื่อความบันเทิง หรืออาจจะได้สาระอะไรดีๆในช่องของแม่หมอไปก็ได้เนาะตัวตนในอนาคตของคุณอยากจะบอกอะไรกับคุณในวันนี้นะคะ จากไพ่สำรับนี้นะแม่หมอขอเช็คพลังงานของพวกคุณกันก่อน ว่าวันนี้คลิปนี้จะเป็นของใครนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ขอดูพลังงานของคุณ คุณได้เก้าเหรียญแล้วก็เก้าดาบ เก้าเหรียญกับเก้าดาบนี่เป็นอะไรที่ย้อนแย้งกันมากๆเลยนะ ความรู้สึกพลังงานแรกเนี่ย เหมือนจะเครียดก็เหมือน <laughs> เหมือนจะรู้สึกดีก็เหมือน กำลังต่อสู้กับตัวเองอยู่หรือเปล่า มาให้ช่วยเสริมอีกสักสามใบนะคะ แปดดาบ The Wheel of Fortune แล้วก็สองเหรียญ ที่เด่นๆเลยนะพลังงานของคุณตอนนี้อ่ะ สิบเหรียญ แม่หมอมองว่าคุณกำลังต่อสู้กับหัวใจของตัวเองอยู่อ่ะ คุณกำลังต่อสู้กับความคิด คุณกำลังต่อสู้กับความเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นใน ใน ในเรื่องของความคิดก็ได้นะ หรือบางคนก็อาจจะเปลี่ยนแปลงทางด้านกายภาพเลย เปลี่ยนที่ทำงาน เปลี่ยน เปลี่ยนแปลงทางกายภาพก็คือการที่เออเลิกคบใครสักคนนึง เอ่อ เลิกทำงานตรงนี้ได้มาทำงานใหม่ หรือได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ จบจากสถานการณ์เดิมๆอะไรแบบนี้ก็ได้ทางกายภาพ หรือบางคนอาจจะมีความรู้สึกว่ามีความคิดที่แบบแปลกใหม่ ทัศนคติที่ ที่แปลกใหม่สำหรับคุณมากๆเลย แล้วคุณรู้สึกโอเค แต่มันไม่ใช่ความเชื่อเดิมๆ มันไม่ใช่สิ่งที่คุณเคยคิดแบบเดิมๆอ่ะ แต่คุณได้มาเห็น ได้มารู้ ได้มาคลุกคลีกับบางกลุ่มบางคน จนทำให้คุณมองภาพที่เขา เขาเป็นอยู่ กลุ่มเพื่อน เพื่อนใหม่ที่เขาเป็นในลักษณะนั้น หรือเขามีความคิดแบบนั้น แล้วคุณรู้สึกว่า เออ คิดแบบนี้มันก็ดีเหมือนกันนะ มี มีทัศนคติแบบนี้มันก็ทำให้มีความสุขขึ้นนะ อะไรอย่างเงี้ย คุณ คุณอาจจะกำลังต่อสู้กับตัวเองในเรื่องนี้ แต่มันจะดูแตกต่างจากวงโคจรเดิมๆของคุณ ความเชื่อเดิมๆ มันอาจจะนอกกรอบออกไปเลยอะ แล้วคุณกำลังต่อสู้มากๆเลย มันเหมือนเป็นช่วงชะตา ช่วงชะตาที่สำคัญ เขาเรียกว่าช่วงเวลาสำคัญในชีวิตของคุณเหมือนกันนะ ในสิ่งที่แม่หมอเห็น ในการที่คุณจะต้อง ตัดสินใจว่าเออจะออกจาก comfort zone หรือเปล่า หรือจะออกจากจุดเดิมๆดีไหม หรือจะยังประคับประคองทั้งสองด้าน นี่ความรู้สึกของคุณไม่แน่ชัด ไม่ชัดเจนอย่างที่บอกมันย้อนแย้ง ความอีกความรู้สึกที่คุณได้รับรู้มาเนี่ยมันก็โอเคนะ ส่วนอีกความรู้สึกมันก็อยู่นอนเนื่องกับคุณมาเนิ่นนานเหลือเกิน จะทำยังไงดีล่ะ <laughs> จะทำยังไงดี วันนี้พลังงานนี้แม่หมอถึงถึงได้มีแบบคลิปนี้ข้อความนี้ที่จะเข้ามาว่าตัวตนในอนาคตของคุณอยากบอกกับคุณน่ะ น่าจะอยากที่จะมาบอกข้อความอะไรดีๆ ให้คุณได้ปลดล็อกพลังงานตรงนี้ ถ้าเจ้าของคลิปมีพลังงานแบบนี้ คุณเตรียมได้รับข้อความจากตัวคุณนั่นแหละในอนาคตอ่ะ ในไทม์ไลน์ที่มันมันเกิดขึ้นแล้วในอนาคต เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณในวันนี้นะคะ ถ้าใช่ถ้าตรงอย่างที่แม่หมอบอกก็เอาไปฟัง ถ้าไม่ใช่ถ้าไม่ตรงก็ลองฟังดู อาจจะมีข้อความอะไรดีๆ ฟังสนุกสนุกเพลินๆไป อยู่เป็นเพื่อนในช่องของแม่หมอในทุกๆวันนะคะ ตัวตนในอนาคตของคุณอยากที่จะบอกอะไรกับคุณคะ เก้าดาบ เขารู้นะว่าคุณกำลังเครียดอยู่ คุณรู้ คุณในอนาคตรู้ เด็กถือถ้วย หกดาบ อัศวินถือเหรียญ แล้วก็สามไม้เท้า ตัวคุณในอนาคตอยากที่จะบอกว่า ว้าว justice ตอนนี้เขาตอนนี้คุณน่ะรู้นะว่าคุณในอนาคตอ่ะรู้นะว่าตอนนี้คุณกำลังคิดมากอยู่ ตอนนี้คุณเป็นช่วงเวลาสำคัญของคุณจริงๆเลย ที่คุณจะก้าวข้ามความพิเศษ ที่คุณกำลังจะก้าวข้ามความแปลกใหม่ หรือตัวตนใหม่ของคุณ เขาบอกกับคุณว่า คุณกำลังจะได้พัฒนาตัวเอง วันนี้เขาอยากจะบอกให้คุณได้เริ่มต้นความรู้สึกดีๆได้เลย คุณไม่ต้องลังเลสงสัย คุณไม่ต้องไปเครียด คุณไม่ต้องไปคิดมาก ในตอนนี้คุณกำลังคิดมากอยู่ คิดมากเกินไปมันก็ไม่ดี เพราะอะไรที่คุณคิดมันยังไม่ได้เกิดขึ้น คุณอาจจะคิดนู่นคิดนี่ไปต่างๆนานามากมาย แต่เขาบอกว่าอย่าคิดมาก ความคิดมากมันเป็นอะไรที่พลังงานอะไรที่มันมันเป็น vibration ที่มันต่ำอยู่แล้ว พลังความถี่ ความถี่ที่มันต่ำอยู่แล้ว ดังนั้นเขาอยากจะให้คุณหันกลับมามีความรู้สึกดีๆ เด็กถือถ้วยก็คือจะต้องเข้าใจ คุณจะต้องเข้าใจแล้วว่าอันไหนคือความสุขของคุณ อะไรคือความสุขของคุณ ให้คุณเชื่อมั่นได้เลยว่าคนเราทุกคนบนโลกใบนี้อยากที่ต้องการความสุขกันทุกคน ถึงแม้ในใจลึกๆเราจะมีความเชื่อหรือจะมีความศรัทธาอะไรที่แบบสุดจิตสุดใจจริงๆอะแต่ตัวตนข้างในของคุณนะอยากจะบอกว่าให้ถามตัวเองว่าคุณมีความสุขมากพอหรือยัง สิ่งที่คุณทำอยู่ทุกวันนี้มันสร้างความสุขให้คุณหรือยัง แน่นอนที่สุด คุณในอนาคตเห็นว่าตอนนี้คุณกำลังเครียดอยู่ และแน่นอนที่สุด มันก็ไม่ใช่สิ่งที่ดี ที่คุณจะต้องคิดที่จะต้องเครียดในตอนนี้ ออกจากจุดที่มันเครียดๆ หกดาบ ให้คุณเดิน ให้คุณเอาตัวเอง เอาความคิดของตัวเอง ออกจากอะไรที่มันเป็น เป็น เป็นจุดที่ทำให้คุณต้องหยุดอยู่กับที่ หรือลังเลสงสัย หรือไม่แน่ใจ ค่อยๆคิด ค่อยๆวางแผน ค่อยๆทำ แต่จะต้องเริ่มหว่านเมล็ดพันธุ์แล้ว คุณจะต้องเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้ว ถ้าข้างในของคุณมันกระตุ้นว่า เออ สิ่งนี้มันดี สิ่ง สิ่งที่คุณกำลัง อย่างที่แม่หมอบอกไปนะ ตอนแรกๆนะ ที่คุณกำลังจะ เอ่อ ชั่งน้ำหนักอยู่ว่า เออ จะทำตามแบบที่ ที่ได้รับข้อมูลมาใหม่ๆ จะเชื่อตามแบบที่ได้รับข้อมูลมาใหม่ๆดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย หรือจะเชื่อข้อมูลเก่าๆดี ตรงนี้ ตัวตนของคุณนะให้คุณวิเคราะห์ ให้คุณวิเคราะห์ใจเย็นๆ ค่อยๆเรียนรู้ คุณไม่ คุณไม่จำเป็นจะต้องรับข้อมูลมาแล้ว แล้วคุณเปลี่ยนตัวเองไปเลยทันทีทันใด แต่คุณก็ไม่จำเป็นจะต้องปฏิเสธ สิ่งที่มันเข้ามา ข้อมูลต่างๆที่มันเข้ามาในช่วงนี้ หรือความเปลี่ยนแปลงใหม่ๆที่มันเข้ามาในช่วงนี้ ทุกเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับคุณ มันไม่มีความบังเอิญ ให้คุณวิเคราะห์สถานการณ์ เฝ้าดูสถานการณ์ เฝ้าดูความเปลี่ยนแปลงของตัวเองว่า เออ สิ่งใหม่ๆเนี่ย มันทำให้คุณเติบโตขึ้นหรือเปล่า มันทำให้คุณมีความรู้สึก fulfill แบบ power มี มี power มากๆในตัวเองอะ รู้สึกแบบหลงไหลกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในชีวิต สิ่งใหม่ หรือความรู้ใหม่ๆ มีความรู้สึกว่ามันน่าตื่นเต้น ทุกครั้งที่คุณได้ฟัง ทุกครั้งที่คุณได้เอาตัวเองเข้าไปสัมผัส หรือทุกครั้งที่คุณได้ให้ตัวเองได้มี action กับสิ่งสิ่งนั้นน่ะ คุณเกิดความหลงไหล หรือคุณเกิดอะไรที่มัน feedback กลับมาในความรู้สึกหรือเปล่า คือการ feedback กลับมานะให้คุณสังเกตว่ามันเป็นเรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกดีหรือเปล่า แต่ไอ้เรื่องที่เครียดเนี่ย ตัวคุณในอนาคตบอกว่ามันอาจจะเป็นอีโก้ มันอาจจะเป็นความเชื่อเดิมๆ มันอาจจะเป็นความคิดเดิมๆที่มันถูกปลูกฝังมาในใจของคุณแล้วมันเนิ่นนานเนี่ย ไม่จำเป็นจะต้องทิ้งความคิดตรงนั้น ไม่จำเป็น เขาบอกว่าไม่จำเป็นจะต้องทิ้งความคิดตรงนั้น แต่ให้คุณวางความคิดตรงนั้นลงก่อน แล้วจงวิเคราะห์ความ ความรู้ใหม่ ความคิดใหม่ การเปลี่ยนแปลงใหม่ ชีวิตใหม่ที่มันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ว่าตัวคุณในอดีตกับตัวคุณในปัจจุบัน ที่คุณได้อะไรใหม่ๆ ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเนี่ย ได้เข้าใจอะไรใหม่ๆเนี่ย อันไหนดีกว่ากัน ถามตัวเองไม่มีใครตอบได้เลยนอกจากตัวของคุณเอง คนบนโลกนี้นอกเหนือจากตัวคุณไม่สามารถตอบแทนคุณได้เลย ตอบแทนความรู้สึกของคุณได้ หมายถึงแม่หมอจะหมายถึงการที่เขาจะมาตอบความรู้สึกของคุณได้นอกจากตัวของคุณเอง Justice เนี่ยใบเนี้ยคุณจะต้องคุณจะต้องตัดสินใจแล้วก็วิเคราะห์ให้ดี ว่าอันไหนที่มันทำให้คุณได้พัฒนาขึ้น อันไหนมันทำให้คุณได้ทุกข์น้อยลง เอาง่ายๆเราสังเกตตัวเราเองง่ายๆเลย เราอยู่ในสถานการณ์ไหนเราทุกข์น้อยลง ให้เราเลือกจุดนั้นเลย เพราะเส้นทางที่ดีที่สุดคือเส้นทางของการดับทุกข์ ไม่คำพูดคำนี้ไม่ต้องไม่ต้องถึงกับเอ่ออิงศาสนาใดๆก็ได้ แต่มันคือพื้นฐานของการใช้ชีวิตของมนุษย์ มนุษย์ไม่สมควรจะต้องทุกข์ทุกวัน ไม่สมควรจะต้องทุกข์เลยด้วยซ้ำ ถ้าคุณรู้กลไกของการดับทุกข์ได้อะ คุณจะใช้ชีวิตในสถานะต่างๆได้แบบมีความสุข ไม่ว่าคุณจะอยู่ในกายภาพนี้เป็นตำแหน่งหน้าที่อะไร เป็นคนอาชีพอะไรหรือใดๆ คุณจะมีความสุขกับสิ่งที่คุณทำ ตัวคุณบอกว่าให้คุณตัดสินใจอย่างชาญฉลาด คุณรู้ แต่จะต้องต่อสู้กับอีโก้ของตัวเอง จะต้องต่อสู้กับความคิดของตัวเองเนี่ยแหละ มันเป็นงานหนักงานใหญ่สำหรับคุณในช่วงนี้ ผ่อนคลายให้มากๆนะคะ แล้วก็สังเกตตัวเองว่าอะไรที่มันดูไม่โอเค ถ้าตอนนี้กำลังเครียดอยู่ในเรื่องของอาจจะผิดจากความเป็นตัวคุณเมื่อก่อนเนี่ย ก็ต้องยอมรับก็ต้องปล่อยวาง อยากดีหรือเปล่าถามตัวคุณเองอะ ตัวคุณเองต้องถามตัวเองว่าเธออยากดีขึ้นหรือเปล่า เธออยากพัฒนาหรือเปล่า เธออยากที่จะมีความสุขมากขึ้นกว่านี้ไหม เธออยากที่จะมีการเติบโตในชีวิตมากขึ้นกว่านี้ไหม อยากที่จะเจริญก้าวหน้ามากขึ้นกว่านี้ไหม ถ้าเธออยากที่จะเจริญก้าวหน้ามากกว่านี้ เธอต้องยอมรับความเปลี่ยนแปลง เธอต้องกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความเปลี่ยนแปลงที่มันจะเกิดขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีความบังเอิญ ถ้าในตอนนี้ในจุดนี้คุณเธอกำลังกังวลอยู่ เธอจงเข้าใจว่าไอ้ความกังวลของเธอนั่นแหละเป็นเป็นสัญญาณที่ดีให้เธอได้ก้าวข้ามสถานการณ์นี้ไปสู่สถานการณ์ใหม่ อย่างภาคภูมิใจ อย่างดีที่สุด อย่างมีความสุขที่สุดให้ได้ นี่คือตัวตนในอนาคตของคุณบอกในข้อความแรกนะคะ ไพ่ใบนี้ก็น่าจะบ่งบอกถึงความชัดเจนบางส่วนนะ ความชัดเจนบางส่วน ในตอนนี้การตัดสินใจบางอย่างอะตัวตนเก่าๆ หรือความเชื่อเก่าๆ หรืออะไรที่มันผูกติดกับคุณมา มัน มันค่อนข้างจะเอียงไปทาง ทาง ทาง ทางด้านนี้นะ ความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ย แต่คุณจะต้องเข้าใจถึงความอีกด้านหนึ่งอะ ความคิดหรือสัญญาณบางอย่างอะ ความรู้สึกข้างในของคุณบางอย่าง จะต้องยอมรับมันด้วย มันก็คือตัวคุณ อย่างกับที่แม่หมอเห็นพลังงานสองขั้วใช่ไหม ที่มันดูย้อนแย้งใช่ไหม นั่นแหละมันก็คือตัวคุณ คุณกำลังต่อสู้กับตัวเองอยู่ ดังนั้นไม่มีตัวคุณด้านใดด้านหนึ่งผิดนะ คุณจะต้องประคับประคอง ตัวคุณเองเนี่ยแหละ อย่าไปโฟกัสว่าฉันคิดสิ่งนี้ผิด ฉันคิดสิ่งนี้ถูก เพราะถ้ามันเกิดย้อนแย้งกันขึ้นมาแสดงมันกำลังต่อสู้ จิตวิญญาณของคุณกำลังต่อสู้กับความคิด หรือตรรกะบางอย่างของคุณอยู่ ต้องดูให้แน่ชัดว่าอันไหนคือตรรกะ อันไหนคือจิตวิญญาณ อันไหนคือแบบ เหมือนตัวตนของคุณข้างในอยากที่จะบอกจริงๆอ่ะ คุณเท่านั้นที่รู้ และแม่หมอจะบอกทริคนิดนึงก็คือ เทคนิคก็คือ อันไหนที่ทำให้เราดูเบาสบาย โปร่งโล่งเบาสบาย เบาตัวเบาความรู้สึกทุกข์น้อยลง เส้นทางนั้นแหละถูกต้อง มันไม่หนักเส้นทางนั้นแหละถูกต้อง วิเคราะห์ดู แล้วก็อะไรที่มันไม่เดือดร้อนตัวคุณเองเนี่ย ไม่เดือดร้อนคนอื่นเนี่ย จบเลยอีตรงนั้นนะนะ แล้วมาวิเคราะห์ว่า สิ่งไหนทำให้คุณเบาสบายที่สุดก็จงเลือกสิ่งนั้น เปิดใจให้สิ่งนั้นนะคะ คุณมีเวลา ตัวตนของคุณในอนาคตบอกคุณมีเวลาที่จะวิเคราะห์และไตร่ตรอง คุณมีเวลามากพอ แต่อย่าให้เสียเวลาเปล่า เข้าใจไหม อะไรที่มันเข้ามาไม่มีความบังเอิญ อย่าทิ้งความบังเอิญตรงนี้ แล้วเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณอีก แปดเหรียญ อัศวินถือดาบ เดท หนึ่งดาบ แล้วก็สี่ไม้เท้า แปดถ้วย The Tower เจ็ดถ้วย แล้วก็หนึ่งถ้วย ใต้สำรับบ่งบอกอะไร แม่หมอจะอ่านใต้สำรับก่อน ใต้สำรับบอกว่าให้คุณ move ตัวเองออกไปจากจุดที่รู้สึกแย่ ไม่ว่าจะกรณีใดๆนะ ถ้าคุณรู้สึกแย่ คุณรู้สึกไม่ดีนะ สูดลมหายใจเข้าออกลึกๆ ให้ได้สติก่อน เราจะได้รู้เนื้อรู้ตัวก่อนว่า เออ ฉันกำลังตกอยู่ในสภาวะที่ อารมณ์ที่แบบไม่โอเคเลย กำลังรู้สึกเครียด กำลังรู้สึกกังวล ให้รู้เนื้อรู้ตัวให้ไวที่สุดอะ ว่าตอนนี้กำลังอยู่ในสภาวะอารมณ์แบบไหน การรู้เนื้อรู้ตัวให้ไวที่สุดก็คืออย่างที่แม่หมอบอกไปสูดลมหายใจเข้าลึกๆ ทำยังไงก็ได้ให้ได้สติ พอลมหายใจออกยาวๆเนี่ยทำบ่อยๆ คือการรู้เนื้อรู้ตัว มันมีอะไรหลายๆอย่างที่รอคุณอยู่ คุณจะต้องรู้อารมณ์หลายๆอารมณ์เลยในในแต่ละวัน แต่จะต้องจับมันให้ถูก ให้ไปอยู่ในจุดที่อารมณ์ดีที่สุด หนึ่งถ้วยคืออยู่ในจุดที่อารมณ์ดีที่สุด มีความสุขที่สุด มันคืออารมณ์ ของความถี่ที่สูง แล้วพอความถี่ที่สูงเนี่ย คุณพร้อมที่จะรับข้อมูลอะไรได้ง่ายขึ้น แล้วเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณเพิ่มเติมในแถวล่าง เขาอยากจะบอกว่าทุกอย่างมันกำลังจะเปลี่ยนแปลงนะ ยังยังยังไงคุณก็หนีไม่พ้นความเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ คุณก็อาจจะรู้ตัวคุณเองดี ลึกๆในใจว่าโอเคมันมีอะไรที่แปลกใหม่ มันมีบางสิ่งบางอย่างที่แปลกใหม่สำหรับคุณ แล้วก็สิ่งนี้มันก็เหมือนเป็นสิ่งที่คุณรอคอย มันเหมือนเป็นสิ่งที่คุณปรารถนา คุณได้เข้าไปแล้วมันเหมือนดึงดูดคุณเหลือเกิน นั่นแหละเป็นสัญญาณที่จะบอกว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน และจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดี เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้คุณได้พัฒนาต่อยอด เอ่อ ความสามารถศักยภาพทุกอย่างเลยที่มันทำให้คุณเจริญเติบโตมากยิ่งขึ้น ทั้งทางด้านกายภาพแล้วก็ทางด้านจิตวิญญาณข้างในของคุณ ภายในของคุณ คุณจะมีความมั่นคงมากขึ้นในชีวิตของคุณ แต่คุณจะต้องชัดเจนด้วย เขาบอกให้คุณชัดเจน ถ้ารีบชัดเจนได้ยิ่งดี แต่ถ้ายังไม่ได้ ถ้ายังยังไม่ไม่รีบชัดเจนได้ได้ได้มาก ก็ก็ต้องพาตัวเองค่อยๆเคลื่อนนะ อย่าหยุดอยู่กับที่ อย่ามัวไปสตันตัวเองแบบติดหลุมพรางแห่งความเชื่อ หรืออะไร ตัวคุณเท่านั้นน่ะ ที่จะเป็นคนต่อสู้กับข้างใน ไม่มีใครบอกได้อะ เขาบอกว่าไม่มีคนอื่นใดเลย ที่จะมาบอกกับคุณได้ให้คุณไปในทิศทางไหน คุณเป็นคุณเป็นคนที่ตัดสินใจเอง คุณมีอำนาจในการตัดสินใจชีวิตของตัวคุณเอง สิ่งภายนอก สังคมภายนอก รอบตัวของคุณ หรือแม้กระทั่งโลกใบนี้เลย ไม่สามารถมากฎเกณฑ์ชีวิตของคุณได้ ไม่สามารถมาชี้หรือกำหนดว่าชีวิตของคุณจะเป็นไปในรูปแบบไหน ตัวคุณเองเท่านั้นเป็นคนกำหนด คุณจะต้องชัดเจนตรงนี้ นั่นเพราะอะไร เขาบอกว่าเพราะว่ามันจะทำให้คุณมีความมั่นคง ในชีวิต มันจะทำให้คุณได้ชัดเจนกับชีวิตได้มากขึ้น เขาบอกว่าคุณสงสัยกับการใช้ชีวิต เขาบอกว่าคุณมีมีความรู้สึกว่าอยากที่จะชัดเจนอะไรสักเรื่องนึงอะในตอนนี้เลย ดังนั้นถ้าอยากชัดเจน จะต้องเรียนรู้ให้มากขึ้น แล้วคำตอบกำลังรอคุณอยู่ปลายทาง สิ่งที่เขาบอกว่าต้องยอมรับความเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่สุด อย่าพยายามดื้อดึงที่จะไม่เปลี่ยนแปลง อย่าพยายามดึงรั้งสิ่งเก่าๆ สิ่งเดิมๆ หรือตัวตนเก่าๆ ตัวตนเดิมๆ ในตอนนี้มันมันเปลี่ยนแล้ว คุณเปลี่ยนไปแล้ว ตัวคุณรู้ดีว่าคุณเปลี่ยนไปแล้ว ความคิดทัศนคติของคุณเปลี่ยนไปแล้ว แล้วเปลี่ยนไปในทางที่ดีด้วย คืออะไร คือคุณสัมผัสได้ถึงความสุข คุณสัมผัสได้ถึงความรู้สึกดีๆ ที่มันเกิดขึ้นกับคุณในช่วงนี้ แล้วมันเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์ มันเป็นอะไรที่แปลกใจคุณมาก แต่คุณก็ยังไม่เปิดใจยอมรับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นวันนี้ตัวตนในอนาคตของคุณน่ะ อยากที่จะบอกกับคุณให้คุณเปิดใจยอมรับสิ่งใหม่ๆ กล้าที่จะ เปลี่ยนแปลง เพราะในทุกการเปลี่ยนแปลงคุณเติบโตเสมอ ทุกการเปลี่ยนแปลงในทุกๆครั้งคุณสังเกตคุณเติบโตขึ้นเสมอ เดทหนึ่งดาบกับสี่ไม้เท้าเนี่ย บ่งบอกทุกการเปลี่ยนแปลงของคุณที่มาทั้งชีวิตอะทำให้คุณเข้มแข็งขึ้น เติบโตขึ้นเสมอๆ ดังนั้น จงยอมรับว่าอะไรที่มันมันเข้ามาในชีวิตที่ออกมาในรูปแบบใหม่ๆเนี่ย ยอมรับมัน แล้วก็ ยินดีกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับคุณ พร้อมเผชิญหน้า พร้อมเรียนรู้ พร้อมเพิ่มเติมศักยภาพของตัวเอง เดี๋ยวแม่หมอจะให้ไพ่ Oracle สำหรับนี้ เพิ่มเติมกับคุณนะคะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณเพิ่มเติม สักสามใบนะคะ อีกหนึ่งใบ แม่หมอขอขยายหนึ่งใบ สิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณเพิ่มเติมอ่ะ เขาเห็นจริงๆแหละ เขาเห็นว่า คุณยังมีความรู้สึกผิดกับความเชื่อเดิมๆอยู่นะ คุณยังมีความรู้สึกผิดกับตัวตนเดิมๆของคุณอ่ะ คุณมีความรู้สึกกลัวว่าคุณจะเปลี่ยนไปแล้วกลัวว่าจะทำร้ายน้ำใจความเชื่อเดิมๆของคุณ เอ่อ คุณจะเกรงใจกับความเชื่อเดิมๆของคุณ คุณจะมีความละอายใจกับความเชื่อเดิมๆของคุณว่าถ้าคุณเปลี่ยนความเชื่อเดิมๆในตัวของคุณไปแล้วเนี่ย มันจะทำให้คุณรู้สึกผิด คุณจะรู้สึกละอายใจมากๆเลยว่าเออฉันฉันเปลี่ยนเหรอเนี่ย ฉัน ฉันไม่เคารพไม่ศรัทธาเหรอเนี่ย ฉัน ฉันอะไรเหรอเนี่ย อะไรแบบนั้นนะ คุณจะรู้สึกละอาย คุณจะรู้สึกแบบกลัว อะไรแบบเนี้ย เขารู้ เขารู้ว่าคุณกลัวอยู่ในตอนนี้ คุณละอายใจอยู่ แล้วก็คุณมีความวิตกกังวลอยู่ เขาอยากจะบอกให้คุณไว้วางใจ ไว้วางใจกับ สิ่งที่คุณยังมองไม่เห็นอยู่ในตอนนี้ หมายถึงว่าอนาคต ของคุณน่ะ คุณไม่รู้ คุณกำลังสงสัยว่า เออ ถ้าเกิดคุณมี คุณ คุณไปในทิศทางที่ดี หรือไปในทิศทางที่ใหม่ๆเนี่ย ชีวิตคุณจะแย่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ตัวตนในอนาคตของคุณนะ <laughs> บอกเลยว่าไม่ เขามาบอกเลยว่าไม่แย่ เพราะสิ่งที่คุณคิดอยู่เนี่ย มัน มันเป็นอะไรที่กำจะทำให้คุณได้เติบโต คุณรู้สัญญาณดี คุณรู้ว่า คุณรู้ว่าสิ่งที่คุณทำมีประโยชน์ สิ่งที่คุณทำกำลังสร้างประโยชน์ให้กับตัวคุณ แล้วก็สร้างประโยชน์ให้กับคนหมู่มากด้วย แม่หมอไม่รู้ว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ ทำงานอะไรอยู่ เปลี่ยนแปลงไปในความคิดในทัศนคติแบบไหนอยู่ แต่คุณคือ leadership คุณคือผู้นำ เขาบอกว่าในอนาคตข้างหน้าคุณจะเป็นผู้นำ คนจะเป็น คุณจะเป็นคนที่นำทาง ผู้คน ทำให้เขาได้มีความบริสุทธิ์ ทำให้เขาได้มีความโปร่งโล่งเบาสบายเหมือนคุณ ทำให้เขาได้มีความสุขมากขึ้น ทำให้เขาได้เข้าใจตัวเองมากขึ้น ดังนั้นในตอนนี้คุณก็จะต้องออกจาก comfort zone เรียนรู้มันไม่ได้เกิดขึ้นเร็วๆ ข้อมูลของคุณจะค่อยๆเติมเติมมาตามเวอร์ชั่นที่คุณจะอัปเกรดขึ้นไปเรื่อยๆ อย่าทุกข์อย่าเครียดกับข้อมูลที่มันเข้ามา อย่าวิตกกังวล ค่อยๆรับข้อมูลที่คุณพร้อมจะรับได้มากที่สุด ไม่ว่าจะมันจะมาจากทิศทางใด แต่สิ่งสำคัญที่สุดต้องไว้วางใจนะคะ ต้องไว้วางใจ ไว้วางใจว่าอนาคตของคุณจะต้องดี เพราะว่าเขาบอกว่าคุณรู้อยู่แล้ว มันมีเสียงข้างในใจของคุณเนี่ย บอกอยู่แล้วว่าทางนี้ดีจังเลย ตอนนี้ดีจังเลย แต่คุณกำลังต่อสู้กับตรรกะ หรือความเชื่อ หรือเขาเรียกว่าสมองซีก ซีกซ้าย อืม ถ้าเป็นหลักวิทยาศาสตร์ ถ้าเป็นหมอจำไม่ผิดนะ สมองซีกซ้าย คุณกำลังต่อสู้กับสิ่งเดิมๆ สิ่งที่คุณมีมาทั้งชีวิตอะว่ามันจะไปในทิศทางที่ดีเหรอ ในทิศทางที่ใช่เหรอตรงเนี้ย ตัวตนของคุณในอนาคตเขาบอกว่าไม่วางเถอะ จงวางแล้วก็ไว้วางใจ เพราะว่าคุณไม่ได้ทำผิดอะไรกับตรงนั้นน่ะ คุณไม่ได้ทำผิดอะไรกับสิ่งที่คุณเคยเชื่อเดิมๆ ให้คุณมองย้อนกลับไป วิเคราะห์ดีๆว่าไอ้ความเชื่อเดิมๆสอนอะไรคุณ หรือสิ่งเดิมๆสิ่งเก่าๆอ่ะดะสอนอะไรคุณ หรือหรืออดีตของคุณมันสอนอะไรคุณ คุณได้อะไรจากอดีตตรงนั้นบ้าง คุณได้อะไรจากสิ่งเดิมๆสิ่งเก่าๆบ้าง หรือคุณกำลังจะได้อะไรมากขึ้นจากสิ่งใหม่ๆ เขาให้คุณวิเคราะห์ เพราะดูแล้วอะตัวตนในอนาคตของคุณเนี่ย เขามองว่าคุณเป็นคนที่เชื่อใจใครยากมาก แม้กระทั่งจะเชื่อใจตัวเอง เขาถึงจริงๆมันมีพลังงานที่แม่หมอจะต้องมาส่งในวันเนี้ยให้กับคุณน่ะ คุณ คุณเชื่อใจใครยากมากเลย และแม้กระทั่งตัวเองคุณเถียงกับตัวเองอยู่ตลอดเวลา คุณเถียงกับอีโก้ของตัวเอง คืออัตตาเนี่ยที่มัน ที่มันยึดครองคุณมาแล้ว คุณนับอายุของคุณไปได้เลย อัตตาของคุณเนี่ยเท่าไหร่ คุณจะต้องต่อสู้กับอัตตาของตัวเอง แต่คุณชนะได้ เพราะสัญญาณที่ดีก็คือการที่คุณได้เถียงกับตัวเอง มันเป็นสัญญาณที่ดีแล้ว จิตวิญญาณส่วนหนึ่งของคุณ จิตวิญญาณที่อยู่ข้างในของคุณน่ะ มันเริ่มที่จะประกาศตัวเอง มันเริ่มที่จะต่อสู้กับอัตตาตัวตนของคุณ นี่แหละคือสัญญาณที่ดีที่ให้คุณรับรู้ไว้ ไม่ใช่ให้เครียดนะ เขาบอก คุณจะนำพาคนมากมายให้เกิดความสดใสเกิดความบริสุทธิ์ขึ้น ให้มีความสุขมากขึ้นแหละ พูดง่ายๆ คุณจะเป็นผู้นำในอนาคต คุณจะสามารถพูดหรือนำหรือชี้แนะแนวทางผู้คน ให้เขาเข้าไปสู่ในสภาวะที่บริสุทธิ์ที่สุด ให้เขาเข้าไปสู่ในสภาวะของจิตใจที่มีความสุขที่สุด เบาที่สุด สบายที่สุด สะอาดผ่องใสที่สุดได้ นี่คือข้อความในวันนี้ นี่คือข้อความที่แม่หมอเป็นสื่อกลางให้พวกคุณ หวังว่าคลิปนี้จะเกิดประโยชน์กับพวกคุณนะคะ แล้วถ้าบางท่านบางคนที่เป็นเจ้าของคลิปคุณจริงๆเนี่ย หวังว่าคุณจะได้คำตอบหรือ keyword ในคลิปนี้เพื่อไปทำให้ตัวเองได้เติบโต ได้มีความสุขมากขึ้น ในทุกๆครั้งที่ฟังคลิปแม่หมอ ข้อความที่แม่หมอพยายามสื่อออกไปให้กับพวกคุณ แม่หมอพยายามให้พวกคุณได้เติบโตมากขึ้น ให้พวกคุณได้ทุกข์น้อยลง ถ้าลองฟังครั้งแรกแล้วรู้สึกทุกข์มากขึ้น หรือบางคนที่รู้สึกว่าไม่ใช่พลังงานของคุณจริงๆเนี่ย แล้วอยากได้รับประโยชน์จากตรงนี้ก็ลองฟังอีกรอบนึง ให้รู้สึกว่าเราเออเข้าใจแล้วเราจะเบาสบาย เพราะเพื่อนๆหลายๆคนแม่หมอสังเกตว่า การสื่อสารที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาลของคุณเนี่ย สื่อสารมาทางไพ่ของแม่หมอเนี่ย ทุกคลิปท่านอยากจะให้คุณมีความสุข ท่านอยากจะให้คุณได้เติบโต หรือแม้กระทั่งตัวตนข้างในของคุณเองก็อยากจะให้คุณเติบโตด้วย ขอให้รับแต่ข้อความดีๆ พลังงานดีๆ ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามช่องแม่หมอ มาตลอดและขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปพรุ่งนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ